เป็นประจำทุกปีที่นิตยสาร Time ค่ะ จะประกาศรายชื่อ หนึ่งร้อย บุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก โดยพิจารณาจากสิ่งที่พวกเขาได้ทำในช่วงปีที่ผ่านมา ซึ่งสร้างความเปลี่ยนแปลงทั้งที่ดีขึ้นและแย่ลงให้กับโลกนะคะ เขาแบ่งออกเป็น ห้า ประเภทค่ะ คือผู้บุกเบิก ศิลปิน ผู้นำ ไอคอน และบุคคลระดับบิ๊กจากแวดวงต่างๆ และปีนี้ค่ะ ศิลปิน เคป๊อปจากเกาหลีใต้อย่าง BTS นะคะ ได้ติดโผหนึ่งใน หนึ่งร้อย บุคคล ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกของ Time ในประเภทศิลปินค่ะ งานนี้นะคะยังได้นักร้องสาวค่ะเฮาซี่ที่เพิ่งร่วมงานกับ BTS ในเพลง Boy With Love เนี่ยเป็นคนที่เขียนนะคะเหตุผลรับรองว่าทำไมพวกเขาถึงสมควรติดโผรายชื่อนี้ นักร้องสาวระบุว่าในบางช่วงบางตอนนะคะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เอง วง BTS ได้เข้าครองอุตสาหกรรมเพลงราวกับพายุค่ะ ทุบสถิติยอดขายรางวัลต่างๆ รวมถึงเปิดการแสดงทั่วโลก และขณะเดียวกันก็เป็นทูตสื่อสารวัฒนธรรมเกาหลีด้วยนะคะเฮาซี่บอกว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของตัวอักษร สาม ตัวที่เป็นชื่อวง คือศิลปินรุ่นใหม่ทั้ง เจ็ด คนที่เชื่อว่าบทเพลงเป็นสิ่งที่แข็งแกร่งกว่ากำแพงด้านภาษา โดยมองว่าเพลงเป็นภาษาสากลนั่นเองค่ะ นับตั้งแต่เดบิวต์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ BTS กวาดรางวัลมานับไม่ถ้วนและสร้างปรากฏการณ์บนโซเชียลมีเดีย มีผู้ติดตามมากกว่า สิบเก้า ล้านคนบน Twitter แล้วนะคะ และเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วค่ะ อัลบั้ม Love Yourself Tear ได้กลายเป็นอัลบั้มแรกจากวง K-pop ที่ขึ้นชาร์ต Billboard สองร้อย ของสหรัฐ นอกจากนี้ BTS ยังสร้างประวัติศาสตร์เป็นศิลปิน K-pop กลุ่มแรกที่ได้ ขึ้นกล่าว
My name is Kim Namjoon,
สุนทรพจน์บนเวที
also known as R M, the leader of the group B T S.
การประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติเพื่อส่งเสริม
It is an incredible honor to be invited to an occasion with such significance for today's young generation.
พลังของคนรุ่นใหม่ ซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะพวกเขาได้สร้างชื่อเป็นหนึ่งในศิลปินที่ตระหนักถึงปัญหา สังคมมากที่สุดใน
Last November,
เกาหลีใต้
B T S launched the Love Myself campaign with UNICEF,
เนื้อเพลงของพวกเขานะคะ แตะประเด็นอ่อนไหวต่างๆในสังคม ค่ะอย่างปัญหาสุขภาพจิต
building on our belief that
การบริโภคนิยม
true love first begins with loving yourself.
และ ประเด็นระบบการศึกษา รวมถึงยังทำงานร่วมกับยูนิเซฟในโครงการต่อต้านความรุนแรงต่อเด็กและเยาวชนที่ชื่อว่า Love Myself ด้วยค่ะ